คุณผู้ชมครับไปดูปัญหายาเสพติดกันบ้างนะครับในเขตพื้นที่ภาคเหนือล่าสุดนะครับกองกำลังผาเมืองนะครับได้สกัดกั้นยาเสพติดตามแนวชายแดนยึดฝิ่นนะครับได้น้ำหนัก120กิโลกรัมและก็ยาบ้าอีก 4,000 เม็ดในพื้นที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ครับ คุณผู้ชมครับพลตรีนฤทธิ์ถาวรวงศ์ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองครับได้นำกำลังพลออกลาดตระเวนในพื้นที่ชายแดนบริเวณบ้านปางต้นเดือหมู่ที่ 9 ตำบลแม่อายอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ครับจากการลาดตระเวนครับพบกลุ่มบุคคลประมาณ 7-8 คนเดินทางเข้ามาตามเส้นทางธรรมชาติเจ้าหน้าที่ครับเมื่อพบเห็นครับจึงได้แสดงตัวเพื่อขอตรวจค้นและก็มีการยิงแจ้งเตือนก่อนที่จะใช้กำลังซุ่มเพื่อเข้าจับกุม แต่กลุ่มขบวนการดังกล่าวครับได้ใช้ความชำนาญในพื้นที่เนี่ยฮะวิ่งหลบหนีไปได้ จากการตรวจสอบพื้นที่โดยรอบครับพบเป้ดัดแปลงจำนวน 7 เป้ซึ่งภายในเป้ครับก็บรรจุฝิ่นจำนวน 75 ก้อนน้ำหนักรวม 120 กิโลกรัมและก็พบยาบ้าอีกจำนวน 4,000 เม็ดครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่ทหารนะครับก็ได้นำของกลางส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่อายเจ้าของพื้นที่เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ซึ่งทางด้านผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองบอกนะคะว่ากลุ่มขบวนการลักลอบค้ายาเสพติดยังคงมีความพยายามค่ะในการลำเลียงยาเสพติดเข้ามาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะช่วงวันหยุดแบบนี้แหละค่ะและมีการเปลี่ยนเส้นทางการลำเลียงอยู่ตลอดเวลากองกำลังผาเมืองนะคะได้จัดกำลังเพิ่มความเข้มข้นในการสกัดกั้นโดยการลาดตระเวนค่ะตั้งจุดตรวจจุดสกัดทั้งเส้นทางหลักเส้นทางธรรมชาติในพื้นที่เพ่งเล็งทั้งนี้นะคะเพื่อให้การปฏิบัติงานนั้นเกิดประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ